สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ โทมัสครับ
ก้องครับผม
อ่ะเป็นยังไงวันนี้
ครับก็ตื่นเต้นครับได้ขึ้นไปรับรางวัลอีกแล้วแต่ที่ตื่นเต้นกว่าคือขึ้นไปพูด จริงๆเตรียมมาดีมากเลยนะแต่ว่าแบบว่า มันตื่นเต้นไงก็เลยแบบพูดติดๆขัดๆนิดนึง
อืมครับพี่ก็
พี่โฮแบบเฮ้ยจะถึงยังจะถึงยังอย่างเงี้ย
ครับรอเวลาครับ
อืม
แต่ว่าแบบพูดไปก็ตื่นเต้นไปด้วยครับเพราะว่าแบบ
คิดว่าแบบพูดไปก็ไลฟ์บอย
ใช่ใช่ครับ
<laughs> ครับผม
เออปกติมันต้องขึ้นคู่เนอะรอบนี้มันขึ้นแยก
อ๋อใช
ครับวันนี้เราเป็นแยกครับ
กัน่ไม่แบบเก่าอะ
อ่ะจริงขึ้นแยกตื่นเต้นกว่าขึ้นคู่อีกนะ
ผม จริงครับจริงเพราะว่าขึ้นคู่อย่างนี้ก็
เพราะแบบขึ้นขึ้นขึ้นคู่แบบยังแบ่งกันพูดไง
ใช่เรามีแบบน้องก้องที่เป็นเดอะแบกอย่างนี้
อืม อื
ก่อนไง
มจะเรียกว่าแฟนๆไม่ค่อยได้เจอโทมัสก้องเลยเพราะว่าคุณแบบงานต่างประเทศรัว
อ่าก็แบบมีไปต่างประเทศบ้างครับผมก็แต่ก็ยังแบบส่วนใหญ่ยังอยู่ไทยอยู่นะ
อ๋อใช่ครับ ใช่ครับช่วงนี้แบบ base base on ไทย
ๆเออ
ใช
ครับทำงานที่ไท่ย
อยากถามพี่โทหน่อยในฐานะเจ้าพ่อแฟชั่นวันนี้ลุคน้องก้องเป็นไงบ้างคะ
วันนี้ลงแล้วกล้องเหรอครับก็ เป็นอะไรอ่ะ
เขาเป็นไงเขาเป็นพี่ก้องภพเนาะเนี่ย
อ่าวันนี้เป็น เป็น น้องก้องภพ
เอ้า
ที่ <laughs> ดู smart ครับ
ทรงผมเป็นไงทรงผม
ทรงผมวันนี้ก็เลิศเลยอะครับรู้สึกว่า
เลิศ เออ
ผมยาวขึ้น
เออ
ก็กินนี่เมื่อเช้าแบบกินแบบอาหารเสริมมา
ผมหล่อขึ้น อ่า
แล้วมันก็ยาวเลยเหรอ
ผมยาวเลย
ทันทีทันใด
ทันทีเลยฮะ
ใช่ครับผม
อ่ะ
ครับ
มาดีกว่าขอแสดงความยินดีกับล่าสุดที่แบบว่าเปิดโปรเจกต์แบบ
โอ้ยสองสองอันใช่
อย่างเป็นทางการแล้ว
อ่า
ไหม
ใช่ในที่สุด
ขอบคุณนะคร
ครับ
ก็แบบ
ับ
ปีหน้าก็คือโทมัสก้องเต็มเต็ม
อืม
คิดว่าน่าจะปีหน้าหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ
ครับ
อ่า
แต่คิดว่าใช่ครับ
แต่ว่ามันน่าจะเป็นแบบปีหน้าแหละเออ
คิดว่าน่าจะปีหน้าแหละมั้งนะ
เออ
ครับก็ขอฝากซีรีส์ทั้งสองซีรีส์นะครับ
ครับผม
Magic Lover และ Unknown Lover ของชื่ออันวาครับ
อ่า เราเตรียมรับรับศึกการทำงานนี้ยังไงเพราะว่ามันน่าจะแบบไล่เลี่ยกันเลยเนาะ
อ๋อครับก็
แต่ อืมคิดว่า part ของ Magic Lover อาจจะแบบว่าไม่ได้หนักมากขนาดนั้นเพราะว่า แบบเราก็แบบมีแบ่งเป็นสาม part เนอะเขาแบบสามคนก็จะแบบสลับสลับกันเล่นแต่คิดว่า
อืม
ก้องพี่น้ำปิงพี่โปมเนี่ย น่าจะถ่ายเยอะอยู่ สามคนนี้
เออ
ครับ
แต่ว่าก็คิดว่าแบบว่าอาจจะแบบไม่ได้หนักเท่าแบบตอนถ่ายแบบซีรีส์เดี่ยวๆของแต่ละคนเพราะว่า
อืม
อ่า
แบบว่าบทมันก็จะค่อนข้างเยอะกว่า
อืม
ใช่ครับ
อ่ะแล้วเราจะเตรียมตัวรับศึกไงเราคิดว่าเราจะสวิตช์แบบบทบาททันไหม
อื
ของสองเรื่องใช่ไหมครับ
ม
ใช่อ่ะถามกล้องก่อนระหว่างใน Magic Lover กับ Unknown ความแตกต่างมันเยอะไหมสำหรับตัวกล้อง
โอ้ ผมคิดว่าเยอะมากเลยครับเพราะว่า Magic Lover เนี่ยมันจะเป็น feel แบบแฟนตาซีแฟนตาซีหน่อยใช่ไหม
อืม
ซึ่ง character เนี่ย เรียกได้ว่าเหมือนก้องประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยก็ว่าได้
อืม ความน่ารัก
แต่ว่าแบบใช่เพราะว่าตอนนั้นก็คือแบบเล่นเป็นตัวเองจริงๆนะคือแบบว่า
เออ
เขาบอกว่าเล่นแบบดีมาว่าดื้อว่าอ๋อโอเคแค่นี้แต่ว่าแบบที่เหลือก็แบบ
เออ
ถ้าทุกคนดูก็คือทุกคนเนี่ยเล่นเป็นตัวเองหมดเลยหกคน
อืม แล้วตอนเขาพูดกับพี่โทเล่นเป็นตัวเองปะ
เป็นตัวเองมาก
อ๋อ เล่นเป็นตัวเองแล้วพี่โทเล่นเป็นตัวเองเปล่า
ครับ
โอ้พี่โทแบบสุดๆอ่ะ
ผมจริงๆจริงๆแล้วใน Magic Lover ครับผมเล่นค่อนข้างที่จะห่างกับตัวเองค่อนข้างมากเลยครับอืมเขา
เออ
brief บอกว่าแบบ เป็นอีกคนนึงไปเลยไม่ใช่โทมัส
เออ
อย่างนี้เลยครับ
ไม่เขาบีบแค่ว่า ติดแอค ตอนบีบอะก็ก็อยู่เขาบอกว่าคนนี้ติดแอคเฉย
อ๋อ
ครับแบบไม่ค่อยไม่
เพราะว่าพี่โทเป็นคน friendly
ใช่ครับเป็นแบบ friendly น่ารักอย่างนี้จะไม่ค่อย
เออ เออ
act เท่าไหร่ครับผม
เออ
ครับก็เลยแบบเป็นสิ่งที่ยาก
ทำไมเราก็ไม่เห็นด้วยหรอ
ๆอ๋อเปล่าครับก้องแค่แบบว่าชมนกชมไม้เฉย
เออ
ครับมีนกมีไม้ตรงนี้ได้วยเหรอ
ๆมี
มี
ไหน
นั่นไง
ในจินตนานี่เขามันเขาจินตนาการเตรียมไง
ใช่
โอ้โหอันนี้เป็น acting skill
เดี๋ยวเขา ระวังเขาเสกคาถาให้เราหลงรักนะ
ครับผมก็เสกคาถาหาเธอครับ
เออ
อะไรนะ
นะเสกคาถาหาเธอ
เสกได้ไหมฝึกเสกคาถาหรือยังจะเป็นพ่อมด
ยังไม่ได้ฝึกเลยดูแฮร์รี่มาครับช่วงนี้
ฝึกเสกคาถาหรือยัง
ฝึกมาแล้วครับ
ไหนคาถาทำให้หลงรักต้องทำยังไง
นี่โอมมะลึกกึกกึ๋ยเพียง
รักยังคะ
ไม่ต้องเสกก็รักอยู่แล้วครับ
เออ ไม่ต้องเสกอะไรกันแล้วเหรอแล้วไงอ่ะมันก็
ครับผมก็ ครับผม
นี่ไงสมแล้วผมวันนี้ผมยาว
วันนี้ผมยาว
เออแล้วก็สะเออสวยเลย อ่ะแล้วในอย่างไรอันโนนล่ะมันต่างจากยังไงบ้าง
โอ้ก็อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นบทที่แบบค่อนข้างจริงจัง
อืม
แล้วก็เป็นแบบว่าเรียกว่าเรียลแบบเหมือนชีวิตแบบ
ครับ ชีวิตจริง
วัยรุ่นในปัจจุบันนี้เลยครับเพราะว่า
อืม
มันก็จะแบบ base ตามแบบว่าเรียกว่าไงอะชีวิตจริงของแบบคนทั่วไปอะ
ครับ
อืม
ที่แบบไปเรียนต่างประเทศครับก็พวกเราก็ต้องแบบศึกษาตัวละครสองตัวนี้แบบที่จะแบบเยอะๆเลยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะห่างจากแบบพวกเราสองคนพอสมควรเหมือนกัน
อืม
อืม
ครับผมก็จะตั้งใจกับบทบาทนี้ครับ
แล้วพี่โทล่ะ
ครับก็บทวันนี้ก็คือเป็นการพลิกบทบาทเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าตอนแรกๆเราก็มาแบบเป็น
อืม
รักใสๆหัวใจสี่ดวงไง
พี่หมื่นฟ้า ใช่ครับก็แบบมันเป็นรักใสๆทีนี้แบบมันมีความเข้มข้น
อ่าฮะ
ความจริงจังความเรียล
แล้วก็จะบทดราม่าหรืออะไรแบบเยอะ
มากขึ้น
หลายคนบอกอันโนนนี่ก็คือฮอปแรงอยู่นะ
เข้ามามาก อะไรครับ
มันฮอปแรงอยู่เหมือน
ฮอป
มันฮอปเหรอ
กันนะ
แรงอยู่
ขอดูหน้าฮอปแรงได้ไหมฮะ
อืมแต่ว่าผลงานเก่าเราก็ทำไปดีนะในซีนแบบหวานๆอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยขอบคุณครับ
รอบนี้เราจะเราเราจะต้องแบบมีการปรับเปลี่ยนอะไรยังไงไหม
ครับก
ครับผมก็
็
อ๋อเขาเขาเก็บเขาเก็บของ
เออเขาจึงสกอตเทป
ใช่ก็มีปรับเปลี่ยนอะไรไหมก็ คิดว่าต้องมีปรับเปลี่ยนแหละครับแต่ว่า
ครับ
อาจจะต้องรอแบบตอนเวิร์กช็อปนิดนึงเพราะว่าตอนนี้เราก็ยังแบบไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรมากขนาดนั้นครับผม
อ่า
อืม
ครับผมก็นอกจากการปรับเปลี่ยนก็คือมีการพัฒนาด้วยครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าเรายังแบบ
ใช่แล้วก็ต้องแบบไปเรียนอะไรเพิ่มเนอะ
ทำทำได้ดีขึ้น ใช่ครับ
อืม
ก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับ
เออก็ต้องดูรอดูกันเลยเนอะรอติดตามชม
อืม
ใช่ครับผม
แต่แบบว่าเห็นพวกคุณก็ไม่แผ่วเหมือนกันนะคะในทุก
อ่า
เอาคอนเทนต์เทศกาล
อืม
ครับก็จริงๆแล้วก็คือพวกเราตั้งใจทำ
ครับ
มากๆเลยครับ
สนุกดีครับในการแบบว่าได้คอสเพลย์หรือว่าแบบแต่งเป็นแบบอะไรในเทศกาลอะไรก็แล้วแต่รู้สึกว่าแบบมันสนุกมากครับ
เออ ขนาดทำงานขนาดนี้เรายังแบบโหสามารถแบบตัดคอต
ครับ
ใช่แต่ว่าตอนเราแต่งก็คือแบบสี่ทุ่มนะสี่ทุ่มเริ่มขึ้น
ใช่
เออ
หน้าเสร็จแบบตีสองตีสามอะไรอย่าง
แล้วเราจบที่
อืม
งี้ก็เลยเจอด่านตอนนั้น
เออแต่เราไปเราไปหลายที่มากเลยนะเราไม่ได้
แต่ก็ แต่สนุก
เราพอเราเจอด่านปุ๊บเราเลยรู้ว่าเราต้องแบบ
ไม่แต่จริงๆอะ
ไปสำรวจหลายที่เลยนะ
first destination เราคือปั๊มน้ำมันอยู่แล้วไงแต่เจอด่านนี่คือแบบ
ใช่ครับจะไปเติมน้ำมันอยู่แล้ว
random อะมัน random
ใช่ใช่ครับ ก็ ถือว่าเป็น อีกประสบการณ์ในชีวิตหนึ่งครับอืม
เอออย่างนี้คริสต์มาสพวกคุณเตรียมหรือยัง
ก็ผมเคยบอกแล้วไงว่าคริสต์มาสเนี่ยพี่โทเป็นอะไรนะเป็นเกวียน เดี๋ยวก้องเป็นกวางแล้วพี่เบมเป็นซานตาคลอส
ครับ
สงสารใครก่อนดีพี่ต้องเริ่มสงสารใครก่อนดี
จริงพี่เบมเป็นซานตาคลอส ใช่ไหมครับพี่เบม
ครับ
คิดว่าพี่เบมเป็นซานตาคลอส
เขาบอกว่าพากันดื้อพี่เบียมพูดว่าพากันดื้อ
พี่เบียมพาพวกเราดื้อครับ
อ๋อพี่เบียมพี่เบียมมันต้นต้นเรื่องเลยใช่ไหม
ใช่ พี่เบียมเป็นผู้นำ
อ๋อ แล้วมีคริสต์มาสนี้เราคิดว่าเราจะแบบมีทำกิจกรรมอะไรร่วมกันไหม
ไม่ก็จริงๆอาจจะไม่มีก็ได้นะเพราะว่าแบบว่าช่วงคริสต์มาสแล้วก็แบบค่อนข้างที่จะยุ่งเหมือนกันเห็นในตารางแล้วอ่ะ
อ่ามีอีเวนต์หรอ
ก็จริงๆก็อาจจะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่
จริงเหรอ
มีอีเวนต์หรอ
อืมมีอะไรแบบก็เยอะแยะ
จริงเหรอ จริงเหรอ อ่าครับผมก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับ
มีอะไรแบบเยอะแยะมากมายก็ฝากด้วยนะครับทุกคน
ครับ
<laughs> พี่โทรสักนิดนึง
ครับอ๋อผมแบบไม่ค่อย
ไม่เจอกันนานขอสักนิด spoil สักนิด
ครับ ยังแบบไม่ไม่ยังยังยังไม่ค่อยได้อัปเดตถึงเอ่อข่าวล่าสุดครับผมว่ายังไงบ้างแต่ว่าคือแบบในคริสต์มาสนะครับก็อ่า
เออ เออ
Merry Christmas ล่วงหน้าให้กับทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
อ่า
พี่โทรตัดเราไม่ดี
ขอให้ได้ อ่าใช้เวลากับพี่ๆทุกคนที่ ทุกคนรักนะครับแล้วก็อ่าขอให้ได้ ของขวัญ
ก็ไม่ได้เสียงเข้าไมค์นั้นเลยเหรอ
ที่ดีที่สุดเลยครับ
เมื่อยเมื่อยนิ้วเลยฮะ
ตะตะคริวกินมือเหรอ
เมื่อยนิ้ว
เออ เออ
อ๋อ ครับผม
อืม <laughs> ต่อเลยครับพี่โท
อืม ครับ อ่าคริสต์มาสก็ก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับผม
อะไร ยี่สิบห้านี้ครับก็
ไอะอย่างนี้ดีกว่าพี่ถามไป
ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับ
ปีนี้กี่ปีแล้วเราคู่เรา
ปีนี้กี่ปีแล้วตอนนี้เกินปีครึ่งแล้วครับ
โอ้
เป็นยังไงบ้าง
ก็สนิทกันมากขึ้นครับได้แบบว่าได้เล่นอะไรกันแบบว่ามากขึ้นกว่าปกติละกัน
อืม ใช่ครับ
อ่ะปีครึ่งมานี้เราห่างกันมากที่สุดกี่ชั่วโมง
<laughs> โอ้ยหลายวันอยู่นะ
ใช่ครับจริงๆหลายวันครับหลายวัน
ประมาณแบบ
นานที่สุดกี่วัน
เจ็ดไหม
เจ็ดเหรอ
อืม
ตอนที่น้องเข้าค่ายใช่ไหม
ใช่ ไหม
อืมอืมอืมน่าจะใช่นะ
อืมคิดว่าน่าจะใช่นะครับ
อาทิตย์หนึ่ง
ประมาณประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับ
อ่ะหนึ่งวีคถามว่าหนึ่งวีคห่างกันแล้วมีการทักทายกันไหมผ่าน แอปพลิเคชันต่าง
มีการทักทายไหมก็ก็มีส่งแบบเอ่อ
ๆข้อความอ๋อ
วิดีโอ แบบเล่นๆครับผม
ใครส่งไปหาใครก่อน
พี่โท
อ่าแสดงว่าพี่โทรคิดถึงก่อน
อ่า ก็คือแบบอุ้ยเห็นอันนี้แล้วแบบนึกถึงกล้องครับอันนี้ตลกดีอย่างนี้
เออ
ครับ ก็เลยแบบอยากให้น้อง
ฮะ
เออ
<laughs>
เขาเมื่อกี้เขาทำหน้าว่าเขาขิงไงว่าพี่โทคิดถึงเขาก่อน
ก็นึกถึงครับนึกถึง
อ้าว
นึกถึง
ไม่คิดถึงเหรอคะ
ก็เห็นเห็นเห็นวิดีโอนี้แล้วแบบเฮ้ยมันตลกดีมันแบบน่าจะเข้ากับน้องก้องก็เลย
อะไรครับ ไม่ อ๋อ
เอ
ส่งมา
อ๋ออย่างนี้
อ
แต่คือน้องก้องก็ส่งกลับมาเหมือนกัน
นี่เอง
เออ
นะครับ ส่งกลับมาเยอะกว่าผมด้วย
เออเออ ส่งกลับมาเลยนะ
อืม เยอะกว่าผม
อ๋อพี่ได้กินอะไรแปลกๆพี่ก็เลยอ๋อโอเค อ่าส่งอะไรเยอะเขาชอบส่งอะไรมาให้เรามากที่สุด
ส่วนใหญ่จะเป็นเอ่อสัตว์ป่าครับ
อะไรนะ
อะไรนะ
สัตว์ป่า
สัตว์ป่า
อืม
คืออะไร ไม่กบไม่ใช่สัตว์ป่า
เอาเหรอ กบคือสัตว์อะไร
สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำครับขอโทษครับ
อ่ะคือเขาชอบส่งกบมาให้เรา
ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ครับ
กบคือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอะครับ
ใช่ครับทำไมถึงต้องส่งกบให้พี่โท
มัน น่ารักดี
อ๋อ
แบบมันแบบว่ามีความคล้ายละไมคล้ายคลึง
ครับ
มันน่ารักพอเห็นก็เลยคิดถึง
ใช
ครั่บตัวเขียวๆนี่น้องก้องชอบมาก
เออ
ตัวขาวๆด้วย
เราชอบส่งกบหรืออึ่งเอาให้แน่
คล้ายคือคือกันเลยฮะ
ๆเอามันไม่คือนะ
จริงเหรอ
เอออึ่งก็คืออึ่งกบก็คือกบ
อืมนึกไม่ออกอ่ะ
เราแยกไม่ออกใช่ไหมว่าไหนกบอันไหนอึ่ง
ใช่
ครับ
ตัวมันสีอะไรก่อนน้องกอง
ถ้ากบใช่ไหมครับ
ที่ส่งไปปกติมันสีอะไรมันสีน้ำตาลหรือเปล่า ตัวมันอ้วนๆไหม
เออ มอง
ไม่ใช่
มองมองมาทำไม
อันนี้พี่โท
อ๋อ
ไม่ใช่กบหรืออึ่ง
คือคือจริงๆผมก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบ
เออ
คือกบมันจะเป็นสีเขียวเหรอครับ
อ่าอันนั้นก็น่าจะกบอ่า
ไม่รู้อะแต่ว่ามีกบมีหลายชนิดใช่ไหมพี่โท
เออ
ใช่ครับ
พี่โทเคย search แบบกบทะเลทรายอะไรสักอย่าง
อ่าเคยครับผมมันเป็นสีเหลืองสีครีม
อืม
อืม
เราเราทำไมถึงต้องส่งกบไปให้พี่โทดู
มันเห็นแล้วแบบมันน่ารักดีครับก็เลยแบบอยากให้พี่โทแบบเห็นแบบสิ่งน่ารักน่ารักบ้าง
น้องก้องก็น่ารักไงก็จะไม่ต้องส่งรูปเราไปก็ได้นะ
อืม
อ๋อครับผม ทีหลังจะแบบจำเอาไว้
ทำไมล่ะครับน้องก้องทำไมล่ะครับ
เออ
อะไรทำ
ทำไมล่ะครับ
เออพี่
ทำไมอะไร
ทำไมล่ะครับ
โทถามพี่โทเอ็มซีถาม
ทำไมอะไรอ่าไหนถามมาสิ
ทำไมล่ะครับ
หน่อยสิ
ทำไมอะไร
ก็ทำไมเหรอครับน้องก้อง
ก็แบบกบมันเหมือนพี่โทไงก็เลยส่งให้ดู
เออ อ่ะเราก็ไงครับแม่เขาส่งรูปตัวเองมา
โอเค อืมทำไมล่ะครับทำไมไม่ส่งรูปตัวเองมาล่ะครับ
ฮะ ก็ไม่อยากส่ง
เออ วันหลังพี่โทลองส่งรูปตัวเองดูไหมแล้วเขาจะเปิดเขาจะส่งรูปตัวเขากลับมามา
ถ้าเกิดว่าน้องก้องไม่อยากส่งผมก็ไม่อยากส่งเหมือนกันครับ
เอ้ยพี่โซน้อยใจแล้วนะเศร้าร้องไห้ละ เสียใจแล้วนะ
ไม่เป็นไรครับผม
โอ้ยทำไมเราสงสารพี่โทดูสิพี่โทเศร้าแล้ว
อืม
น้ำตาคลอแล้วน่ะ
ครับ
ไม่ต้องร้องไห้นะ
เสียใจแล้ว เนี่ยเราเหมือนกบนี่เองเออโอโอด้วยโอพี่โท
ไม่ต้องร้องไห้นะอ่าโอโอ
วันหลังเดี๋ยวจะส่งรูปตัวเองไปนะ
อืม
ส่งแล้วทำอย่างนี้นะมามี ได้ไหมให้เขาส่งแบบนี้ได้ไหม
ก็อยากเห็นครับผมอยากเห็น
ให้เขาทำให้ดูก็ได้ไหนทำให้พี่โทดูมามี ไม่ต้องเรียกพี่โทว่า daddy
กบหน่อย
เออเขาเป็นกบไงเขาเป็นกบ
กบ
เออ แล้วพี่โทล่ะ
ครับ
เห็นว่าเนี่ยเขาบอกว่าพี่โทเหมือนกบแล้วพี่โทอยากให้เราเราก็เหมือนอะไร
อืม
อุ้ย
เต้าหน่อย
อืมให้น้องก้องไปละเขาให้เราเป็นกบนะกบตัวเขียวๆเนาะ
ครับเจอวันน้องก้องชอบผมก็ ครับ
เออเขาชอบเราไง
ครับยอมเป็น
อ่ะจริงๆคือ
ใช่ไหมเขาเธอชอบพี่โทใช่
น้องก้องถามจริงน้องก้องชอบกบหรือไม่ชอบ
<laughs>
ชอบหรือไม่ชอบกบ
เขาชอบพี่โท ลองถามดีระหว่างกบกับพี่โทชอบอะไรมากกว่ากัน
มันไม่ใช่สิ่งเดียวกันเหรอครับ
น้องก้องตอบว่าใช่หรือไม่ใช่
อะไร
เอ้ยไม่น้องก้องตอบว่าพี่โทหรือกบ
มันอันเดียวกัน
มีคำตอบแค่สองคำตอบ
ชอบกบหรือชอบพี่โท
เท่านั้น
ชอบกบ
แต่ว่ากบเหมือนพี่โท กบเหมือนพี่โทพี่โทด้วย
โอเค
แล้วพี่โทล่ะ
ครับ
น้องก้องกับน้องก้องชอบใคร
เอ่อผมเลือกที่จะ ไม่ตอบคำถามนี้ครับ
ทำไมมันก็มีสองเราต้องลองถามบ้างดิ
ครับ อ่ะ น้องก้องจะตอบว่าอะไรครับ
อะไรเหรอ อะไรเขาไม่ถามกล้องค่ะพี่โท
เมื่อไหร่จะชอบกันสักทีอ่ะ
ชอบกันไม่รู้แต่ชอบอยู่นะจ๊ะอืม
เออ
ไป search ในเว็บอะไรมา
เพิ่งคิดออกเลยครับเมื่อกี้อืม
เออขออีกหนึ่งมุกจีบน้องก้องได้ไหมดูซิปีครึ่งมันเก่งแค่ไหน
โอ้ยผมรู้สึกว่าแบบผมเล่นมุกมาเยอะแล้วเดี๋ยว วันนี้ขอให้น้องก้องเล่นแทนแล้วกันครับ
อ่ะไหนสักหนึ่งเลยทีจีบพี่โทให้ดูสักหนึ่ง เร็วแล้วพี่จะปล่อยกล้องไปละเร็ว
อืมเล่นมุกนี้จบปล่อยแล้ว
เออ
ถึงหน้าตาเธออะ จะเหมือนกบ แต่ถ้าเธออยากพบเนี่ย
มันอบอบไปกบมันร้องอบอบ
ฮอปอ๋อ
อ๋อ
ไม่มันไม่ลงนะมันต้องพบ ถ้าเธออยากพบเนี่ยก็แวะดูกี่หมื่นฟ้าได้นะครับผม
เฮ้ยเธออ๋อเขาบอกว่าถ้าเธออยากคบไปคบกับโทมัสได้
พบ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 
อ๋อคบอ๋ออยากคบไปคบกับโทมัสได้โอเค
พบ ไม่ไม่พบแบบว่าฮอปอย่างงี้
เออ
แล้วแล้วไงต่อครับน้องก้องแล้วไงต่อ
อ่ะอ่ะพี่โอมาเลยถึงหน้าทาไม่ไม่เอาละ
เออมันก็คบคบให้มันจบจบไป
พูดไม่ชัดละ อ่ะพี่โท
เขาบอกเรา
ฝากไมค์ด้วย
เขา
เฮ้ยอย่าพึ่งดิ คำที่แล้วลำนะคำที่ออกดีได้เหรอ ยังไง แค่นี้เหรอ
ประมาณนี้ครับ
ผ่านไหมคะพี่โท
ก็ก็ให้ครับถือว่าแบบ น้องก้องไม่ค่อยได้เล่นมุกเท่าไหร่
ให้อะไร
อืม
ให้สิบเต็มสิบครับ
อ๋อ
อืมถือว่าเป็นรางวัลของคนเก่ง
เออ
อืม
เขาบอกว่าเธอเก่งฉันก็เลยดีใจด้วย
ขอบคุณครับ
อ่ะสุดท้ายฝากหน่อยฝากแฟนๆหน่อยปีหน้าเป็นกัน
ครับผม
ไม่เอ้า
ครับผมก็
ครับก็
ฝากซีรีส์ของพวกเรานะครับสองคนกี่หมื่นฟ้าครับผมสามารถดูทางแอปแดงครับ YouTube แล้วก็แอปเขียว ไอ ซี ครับแล้วก็ซีรีส์ในอนาคตของเราสองคนนะครับ Magic Lover นะครับกับ Unknown Lover นะครับฝากด้วยนะครับทุกคน
ครับแล้วก็ขอฝาก How Award ด้วยนะครับวันนี้พวกเราได้
รางวัลครับผมก็
รางวัลกลับบ้านครับ
เออ เออ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ค่ะโอเค